ค่ะและในตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการประกวดบกตำลำซิ่งนะคะ เราก็ขอเชิญรับชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
เอาไปลูกไป แสดงว่าวันนี้เทพรักษ์ส่งเข้าไปสองรุ่น แม่พี่น้องมาเหย่าลูกฟอนน้ำกันนะจ้ามาเด้อ หลังเวทีของเราเป็นสีอะไรนะคะแนะนำผู้นำทีมแต่ละท่านให้สังเกตนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบภาพรวมที่สามารถทำให้ท่านได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนเบอร์เก้าที่สุดติดสุดคะแนนได้ลูกเอ้ย นั่งไหบ่ต้องเงิน นั่งเขา
คนบ้านเฮา
อ้าวข้างล่างข้างล่างขอดูข้างล่างหน่อยเป็นโมลูกนะจ้า
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ถ้าไม่มีคะแนนนี่แม่เจี๊ยบไปช่วยแล้วนะเนี่ย ต้นแบบ
ยังมีคำปลอบโยนายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
โอ้โห เอาลูกเอาบุญบ้านเฮาลูก โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยนะครับคู่เหลืองนี่มาแรงจริงๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ้านนี้มีงานจะไปจ้างบ้านอื่นเด้อจ้างลูกหลานบ้านเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้กำลังเข้าครกเข้าสากนะคะ เด้งแห้งพอดีเนาะ โอ้ยที่เตือนซุ่มแมวพอดีเดี๋ยวเนาะ อิสาลูกหลานให้เอ้า เนี่ย ดูท่าควงสากซะก่อนนะคะ สตรีผู้มีสากไปนะฮะ ฮะฮะชะชะ โอ้โห สนุกเปลี่ยนคู่ สังเกตนางรำนะฮะเฉพาะปลายหางคิ้วเกือบพาดหูแล้วค่ะ การทำงานเป็นหมู่คณะเสียดายอย่างเดียวกองเชียร์หน้าเวทีน้อยไปนิดหนึ่ง โอ้โห โอ้โห
มาแล้วค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆแซ่บๆจากโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองใหญ่สำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นพากันจำจื่อไว้อย่าได้ลืมสูตรก้าวหลังเด้อค่ะ สรรพคุณของตำบักหุ่งตำบักหุ่งซอยขับเหงื่อขับลมซอยเจริญอาหารบำรุงธาตุและมื้อนี้ก็ได้นำเอาตำปูตำปลาตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วมานำเสนอแก่ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมเชิญมาซิมได้เด้อค่ะ
4 ทุ่มนะคะ เราจะคัดประถมคงเหลือ 4 ทีม มัธยมคงเหลือ 4 ทีม และประชาชนทั่วไป 6 ทีม นี่คือความ ฟอดฟี่ฟอดฟี่พอเสียตังค์ ยายกันมาเดี๋ยวเป็นนั่งล่ำนั่งฟ้าเอา ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ลูกหลังตรง พับพับพับเอา
การละเล่นต่างๆนะครับ นะครับเด้อมาซอยกันครับขอความร่วมมือจากประชาชนทั้งหลาย ตามประเพณีที่ว่า
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอ คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี
หมอแค่เนาะ
มาซื้อลาบเฮาได้เว้าจา
ยังเอวดีนะคะยังเอวดี
จังใดอดสาวก่อนเด้อนา ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา